สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบช่องซิปนะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวคั่นเอกสาร เรียบร้อยแล้วนะคะสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบตัวยืดข้างนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เราประกอบตัวยืดข้างเสร็จนะคะ เราก็จะประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัวยืดข้างเข้ากับช่องซิปและตัวคั่นเอกสารก็คือ2ชิ้นตัวนี้นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปสร้างแบบนะคะ2ชิ้นตัวนี้นะคะ ด้วยตัวยืดข้างนะคะ ก็คือขนาดของตัวยืดข้างเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ขนาดนะคะ ความสูงอยู่ที่3นิ้วนะคะ3นิ้วคูณนะคะ6นิ้วนะคะ ตัวนี้สังเกตนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่3นิ้วนะคะ ส่วนด้านนี้จะอยู่ที่6นิ้วนะคะ เราก็จะตัดกระดาษทุกด้านเท่ากันนะคะอันนี้ครูตัดกระดาษทุกด้านเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทุกด้านเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพับนะคะ ให้นักศึกษาพับนะคะ1นิ้ว1นิ้วนะคะ เพราะตอนนี้ด้านนี้ นะคะ จะอยู่ที่นะคะ6นิ้ว เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น3นิ้ววัดมานะคะ นิ้วนิ้วนะคะ เราก็จะพับตัวนี้นะคะ โดยที่เวลาพับเนี่ยนักศึกษาสามารถพับตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ พับอยู่ที่1นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ที่3ช่องนะคะสังเกตนะคะตัวนี้ แบ่งออกเป็น3ช่องนะคะ ด้านละ3นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น3ช่องก็คือ1นิ้ว1นิ้ว1นิ้วนะคะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องวัดใหม่นะคะ เราใช้วิธีการพับลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ วาดมาด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะ แบ่งออกเป็นข้างละ3ช่องนะคะ ความกว้างอยู่ที่1นิ้ว1นิ้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สามพับตามแนวเส้นนะคะที่เราวาดนะคะด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะอยู่ที่นะคะ จะมีตัวนี้3ช่องนะคะ สังเกตนะคะ มีทั้งหมด6ช่องนะคะ แต่ละช่องเนี่ยความกว้างอยู่ที่นะคะ1นิ้วนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่ได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ให้สารนำแบบตัวนี้นะคะ ไปวาดหนังมาทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยนะคะ จะมีตัวยืดข้าง2ด้านนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการวาดหนังนะคะ ตอนนี้ นะคะ เราก็จะวาดหนังตัวนี้มานะคะ ด้านนี้นะคะ ก็เวลาวาดก็ให้เซฟนะคะ เนื้อที่หนังมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ครูก็จะวาดด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วกึ่งกลางชิ้นงานยังอยู่นะคะ แต่ละช่องให้นักศึกษาขีดไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทำชิ้นงานเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมามาร์กใหม่นะคะ สังเกตนะ ด้านนี้นะคะสังเกตตัวนี้เราขีดไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราตัดออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะคะ มันจะโดนตัดไปด้วยนะคะ อันนี้คือชิ้นที่1นะคะ ชิ้นที่2นะคะ เราก็จะใช้ด้านนี้นะคะ สมมติเอาชิดขอบด้านบนด้านนี้นะคะ เราก็จะวาดตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ขีด นะคะ แบ่งช่องเลยนะคะ ช่องละ1นิ้ว สังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาเข้ามาสู่ข้างในตัวนี้นะคะ ได้2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตัดนะคะ ด้วยคัตเตอร์นะคะ ตัวนี้ อันนี้เราก็ตัดนะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะตัด นี้ ด้านนี้เช่นเดียวกันตอนนี้เราตัดตัวนี้ค่ะแล้วตัวนี้ โอเคนะคะ สังเกตเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าให้ขีดนะคะ ตัวที่เป็นแนว แบ่งนะคะ1นิ้วนะคะ อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเวลาตัดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะจังเหลือ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ลบออกก่อนนะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ ตัวที่เป็นตัวที่ยืดข้างนะคะ2ชิ้นตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ จะมีแนวเส้นที่แบ่งกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ก็คือตัวนี้ แต่ละช่องนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ เป็นตัวแนวกะระยะ เพราะว่าเดี๋ยวชิ้นส่วนตัวนี้นะคะ เราจะไปสู่ขั้นตอนการคาบนะคะ ประกบเข้ากับตัวขั้นเอกสารและที่เป็นช่องซิปนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนตัวนี้ ได้แล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการวาดผ้าซับนะคะ เพราะฉะนั้นการกำหนดขนาดของผ้าซับเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเย็บพลิกตลบกลับมาเนี่ย ให้นักศึกษานะคะ เผื่อนะคะ ผ้าซับครึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ อยู่ที่ความกว้างตัวนี้อยู่ที่6นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครึ่งนิ้วสองข้างก็จะเป็น1นิ้วก็คือเป็น7นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ อยู่ด้านนี้3นิ้วนะคะ เผื่อครึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ ก็คือจะอยู่ที่4นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะไปตัดผ้าซับนะคะ ขนาด4นิ้วนะคะ คูณ7นิ้วนะคะ 2ชิ้นเพื่อมาประกอบเข้ากับชิ้นส่วนตัวนี้นะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการ ตัดผ้าซับนะคะโอเคนะคะ อันนี้ ตอนนี้เราก็จะตัดผ้าซับนะคะ ตอนนี้ โอเคนะคะ โอเคอันนี้อยู่ที่7นะคะอันนี้ความกว้างตัวนี้อยู่ที่7นิ้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ที่4นิ้วนะคะ2ชิ้น อันนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้นะคะวิธีการ ตัด2ชิ้นพร้อมกันนะคะนี้ ตัวนี้ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตัดนะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราตัดผ้าซับได้แล้วนะคะก็คืออยู่ที่7คูณ4นิ้วนะคะ2ชิ้นนะคะส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราก็จะประกอบชิ้นส่วน2ชิ้นนะคะเข้าด้วยกันนะคะนี่ ค่ะตัวนี้ก็จะประกอบเข้ากับชิ้นส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะประกอบเข้ากับชิ้นส่วนตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ เวลาประกอบนะคะเราจะใช้วิธีการเย็บขอบข้างบนนะคะโดยที่เราจะเย็บนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้ปิดรอยเย็บนะคะเราก็จะสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะประกอบลักษณะนี้นะคะส่วนชิ้นนี้เช่นเดียวกันค่ะประกอบเช่นเดียวกันนะคะก็คือตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบนะคะ2ชิ้นเนี่ยเวลาเราทากาวเนี่ยให้เราทากาวไปพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาด้านนี้นะคะ ซ้อนกันประมาณสัก1สีนะคะส่วนด้านนี้คือด้านที่เราจะโชว์ใช่ไหมคะ เราก็จับซ้อนกันเลยด้านโชว์นะคะด้านมันนะคะก็คือด้านนี้นะคะ ประมาณสัก1สีนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะสับซ้อนกัน1สีนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ทากาวค่ะนะคะมันจะได้ทาทีเดียวทั้งหมดนะคะ เพื่อประหยัดเวลานะคะนี่เหมือนเราทำงาน อุตสาหกรรมนะคะ คือเราทาลักษณะนี้ลงไปนะคะมันจะทาไปทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทาทีละชิ้นนะคะเราสามารถทาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็จะสู่ขั้นตอนสังเกตนะคะตัวนี้ เราปาดตัวนี้นิดนึงในกรณีที่เราทานะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราทากาวตัวนี้เสร็จนะคะเราพลิกออกมานะคะเราก็จะสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ก็จะประกอบอยู่ชิ้นนี้นะคะส่วนชิ้นนี้ก็จะประกอบอยู่ชิ้นนี้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่กาว2ชิ้นตัวนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตนะคะให้สาพลิกตัวนี้นะคะประกอบเข้ากับตัวนี้นะคะโดยที่เวลาประกอบนะคะ ให้สานะคะดูว่าเวลาเหลือผ้าเนี่ยซ้ายขวาเท่ากันนะคะอันนี้ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะตอนนี้ในกรณีที่นักศึกษาทาขอบชิ้นงานนะคะเราจะต้องทาขอบก่อนที่จะประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะโอเคนะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ไม่ทาขอบชิ้นงานเนี่ยนะสามารถประกบไปได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้ในกรณีที่เราจะทาขอบชิ้นงานเนี่ยเราจะต้องทาขอบชิ้นงานก่อนที่จะประกอบผ้าซับนะคะตอนนี้เราก็ทาด้านนะคะด้านที่เป็นส่วนที่เราจะประกอบเข้ากับตัวผ้าซับก่อนนะคะก็คือด้านนี้ ขอบที่เราจะเย็บก่อนนะคะก็คือโอเคนะคะตอนนี้เราทาขอบตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปสู่ขั้นตอนการ ประกอบนะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้เราทาขอบชิ้นงานนะคะหนึ่งด้านก่อนนะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะก็คือด้านที่เราทากาวไว้นะคะ นะคะ แล้วก็ส่วนที่ด้านที่เหลืออีก3ด้านนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปทาตอนที่ เราประกอบผ้าซับเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราทาขอบนะคะ2ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนที่เราจะประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะสมมติตอนนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แห้งอย่าง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการ ประกอบนะคะสังเกตนะคะเวลาประกอบเนี่ยนะคะผ้าซับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะตัวกระเป๋าตัวชิ้นงานนะคะอย่างตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะผ้าซับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ตัวไปนี้นะคะอันนี้ชิ้นที่1นะคะส่วนชิ้นที่2เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะประกอบนะคะตัวนี้ อยู่แนวกึ่งกลางชิ้นงานเช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตนะคะ2ชิ้นประกอบลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สาตอกค่ะนะคะตอกด้วยเหล็กตอกนำนะคะขอบด้านข้างตัวนี้นะคะ วัดขอบเข้าไป1แปะนะคะด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตนะคะแนวที่เราจะตอกเย็บนะคะก็คือตัวนี้ด้านหนึ่งก่อนนะ ขอบบนนะคะที่ประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะก็คือตัวนี้นะคะให้สาตอกนะคะด้วยเหล็กตอกนำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ให้ไปเย็บนะคะด้วยวิธีการเย็บด้นไทหลังนะคะหรือเย็บ2เข็ม หรือวิธีการเย็บต่างๆที่นักศึกษาถนัดนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกแล้วก็เย็บชิ้นส่วนตัวนี้นะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราตอกแล้วก็เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะ เก็บได้ให้เรียบร้อยนะคะทั้ง2ชิ้นนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการ นะคะตลบผ้าพลิกมาด้านหลังนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ให้สาพลิกมาลักษณะนี้นะคะพลิกตัวหนังมาปุ๊บนะคะ แล้วใช้นะคะปากกาวาดหนังวาดขอบเขตที่เราจะทากาวนะคะก็คือตัวนี้ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สาทากาวให้ทั่วนะคะด้านหลัง พร้อมกับตัวนี้ด้วยนะคะอันนี้นะคะส่วนที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะพลิกผ้านะคะ ด้านนี้นะคะ พลิกมาลักษณะนี้นะคะส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องทากาวนะคะ ด้านนี้นะคะด้านนี้ แล้วค่อยพลิกผ้าตัวนี้นะคะพลิกมาลักษณะนี้นะคะ แล้วไปตัดผ้าส่วนที่เกินออกนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็สู่ขั้นตอนการทากาวชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะพลิกผ้าตัวนี้ปิดนะคะรอยเย็บตัวนี้นะคะโอเคนะคะตอนนี้ ครูทากาวตัวนี้ไปทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการทากาวเนี่ยทาให้หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะใช้ในการ ประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัวซิปนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ทากาวตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ทากาวนะคะทั่วทั้งสองชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รอกาวแห้งสักพักนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ชิ้นตัวนี้น่าจะแห้งแล้วนะคะ เราก็จะพลิกผ้าตัวนี้มานะคะโดยที่ ให้พลิกหนังตัวนี้ไปหาผ้าซับก็ได้นะคะโดยที่เวลาพลิกปุ๊บเนี่ยจุดสำคัญนะคะขอบด้านนี้จะต้องไม่มีผ้าซับเกินออกมานะคะ โอเคนะคะเสร็จแล้วไปเก็บด้านหลังนะคะ สังเกตนะคะชิ้นงานตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดผ้าซับส่วนที่เกินออกนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะพับขอบริมด้านนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กดไปนะคะ ตัวนี้กดไปนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะไปตัดผ้าซับส่วนที่เกินออกนะคะ ทุกด้านนะคะเราจะไปสู่ขั้นตอนการทาขอบชิ้นงานนะคะนี่ โอเคนะคะตอนนี้เราก็ตัดผ้าซับก่อนนะคะ ตัดผ้าซับส่วนที่เกินออกนะคะ นะคะด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเราตัดผ้าซับทุกด้าน ออกให้หมดนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะอีกชิ้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะตัดออกทุกด้านนะคะ ก็คือตัดผ้าซับส่วนที่เกินออกให้หมดเลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราตัดนะคะผ้าซับส่วนที่เกินออก ทุกด้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการประกอบโดยที่เราใช้สีทาขอบนะคะเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเราทาขอบเฉพาะด้านที่เราจะประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเหลืออีก3ด้านนะคะก็เก็บรายละเอียดให้หมดนะคะในกรณีที่นักศึกษาทาขอบนะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ไม่ได้ทาขอบก็ข้ามสเต็ปนี้ไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็ทาขอบชิ้นงานทุกด้านนะคะ สังเกตนะคะ เวลาทาขอบปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับการเก็บรายละเอียดชิ้นงานนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราทาขอบทุกชิ้นก่อนนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ทาขอบชิ้นงานนะคะ ทุกด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดชิ้นงานอีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ จุดที่เรา mark นะคะ ที่เป็นแนวเส้น ที่แบ่งช่องแต่ละช่องความกว้างอยู่ที่1นิ้วนะคะ ทุกด้านนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษา mark นะคะ ด้านนี้นะคะ ไปด้านหลังด้วยนะคะสังเกตนะคะ ตัวนี้เราก็จะ mark มาด้านหลังตัวนี้นะคะ ให้มันตรงกันนะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้สังเกตนะคะ ก็จะมีแนวเส้นข้างหลังด้วยนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ขอบล่างตัวนี้นะ เราก็ mark นะคะ เพราะฉะนั้นเวลา mark ปุ๊บสังเกตนะคะ ก็จะมีแนวตัวนี้นะคะ อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ ตัวนี้ ค่ะนะคะ ชิ้นนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมา mark ตำแหน่งตัวนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ ให้ได้นะคะ ให้ตรงกับ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ขีดไว้ก่อนนิดๆนะคะ ให้มันตรงนะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะคะ ก็จะตรงฝั่งข้างหลังตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวแนวนี้นะคะ จะเป็นแนวที่เราจะเอา mark สำหรับการทากาว การประกอบตัวยืดข้างนะคะ ที่เป็นเข้ากับ ตัวช่องซิปนะคะ สังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเก็บรายละเอียดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษาเก็บนะคะ เก็บรายละเอียดด้านหลังตัวนี้นะคะ โดยที่สังเกตนะคะ จะมีแนวที่เป็นแนวเส้นนะคะ1นิ้ว1นิ้วนะคะ เป็นตัว mark หลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ ก็จะสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนที่เราจะมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีช่องซิปนะคะ และตัวคั่นเอกสารที่เราทำไว้ก่อนหน้านะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนตัวนี้นะคะ เราจะไปเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัว คั่นเอกสารแล้วก็ช่องซิปใส่เหรียญนะคะ ทั้ง2ชิ้นที่จะประกอบเข้ากับตัวยึดข้างตัวนี้นะคะโอเคนะคะ เราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ